สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับกับ Wolf X Studio นะครับผม
X Studio นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอ 5 ไอเดียในการถ่ายรูปสวยด้วยสมาร์ทโฟนโอ้ผิดด้านครับผม
ใช่ ขออีกรอบได้ขออีกรอบขออีกรอบ
น่าจะร่วงนะครับ รอบนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าสมัยนี้เนี่ยทุกคนนี่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือกันแทบจะทุกคนเลย
<laughs> โอ้แทบทุกคนเลย
แล้วก็กล้องมือถือสมัยนี้ก็โอ้โหถ่ายรูปนี่สวยมากเลยไม่จำเป็นต้องไปซื้อกล้องดิจิตอลอะไรราคาแพงๆมาถ่ายรูปนะครับ
แจ่มว้าว ยอด นะบวกกับ
แค่มือถือธรรมดาเนี่ย
พกพาง่ายด้วย
ใช้ได้ละ ใช่ item ที่จะเอามาถ่ายรูปในวันนี้นี่ก็หาได้ง่ายๆจากในบ้านเลยครับ เช่นอันนี้เลยครับผมหาได้จากในห้องครัวเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่า <laughs> อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเอาไปช่วยในการถ่ายภาพได้อย่างไรเนี่ยต้องไปติดตามดูเลยครับผม
ไปดูเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเลย
ไปกันเลย แล้วก็สำหรับไอเดียแรกของเรานะครับ เราจะใช้นี่เลยครับผม ใบไม้นะครับ เราก็หาได้จากในทุ่งหญ้าอเมซอนของเราได้นะครับ
นี่เลย
โดยใบไม้ที่ผมใช้นะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีรูนะครับ นะฮะเราก็ใช้ใบไม้นี้แหละ เอากล้องมือถือนะครับ ถ่ายลอดช่องไปนะครับ เราก็จะได้มุมมองที่แปลกใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเราให้นายแบบของเราเนี่ยโพสท่าเท่ๆก่อนนะครับ แล้วก็ระวังนิดนึงนะครับ อาจจะมีสัตว์ร้ายอยู่ต้องระวังให้ดีนะครับ
นั่งยากมากปวดขาไปเดินเขา
ใช่ครับ
ตึง
แล้วเราก็จะเอาอันนี้นะครับ รูๆเนี่ย ไปไว้ตรงกล้องประมาณ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเห็นช่องว่างเดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับไอเดียที่2ของเรานะครับ เราจะใช้นี่เลยครับผม คืออะไรครับ
กระชอนปะไม่รู้ว่าเรียกอะไรกระชอนแล้วกัน
แล้วเราก็จะใช้ประโยชน์จากรูพวกนี้นะครับ ในการสร้างสรรค์ผลงานที่เจ๋งนะครับ แล้วเราก็จะใช้แฟลชจากมือถือเนี่ยส่องลอดช่องเข้าไปนะครับ มันก็จะเกิดเงาบนใบหน้านะครับ แต่ว่าเราต้องไปในที่ที่มันมืดๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้เงาเนี่ยมันชัดเจน เราก็จะเข้าไปในปากกล้วยตรงนี้นะครับ ตามมาเลยครับผม
ไปถ่ายกับผีตานีครับ
อันดับแรกนะครับ เราก็จะหยิบกระชอนขึ้นมานะครับผม แล้วก็เอาแฟลชเนี่ยส่องไปนะครับ เราก็ลองขยับขยายดูนะครับ ว่าอยากได้มิติของเงาประมาณไหนนะครับ สมมติว่าประมาณนี้เราก็ถ่ายลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เราให้นายแบบหันหน้ามาทางกล้องนะครับ ก็ไอเดียที่3ของเรานะครับ นั่นก็คือไฟแช็กนั่นเอง ไฟแช็ก5บาท10บาทนะครับ ตอนใช้งานนี่ก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับผม อาจจะเกิด อุบัติเหตุทางด้านร่างกายได้นะครับ แล้วเราก็ใช้ไฟแก๊สของเราเนี่ย เผาไปตรงหน้าเลนส์ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับสำหรับตัวกล้อง แนะนำว่ากล้องที่เอามาใช้เนี่ยควรจะเป็นกระจกนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีการละลายได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแช็กกับกล้องคู่กันในแบบเรายืนตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้ไฟแช็กนะครับ จุดไปที่หน้าเลนส์ และสำหรับไอเดียที่ 4 ของเรานะครับ เราก็จะใช้กระดาษ A4 ของเราแบบนี้นะครับนำมาเจาะรูแบบนี้เลย นะครับ
นี่นะครับ
อีกด้านหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ นี่
นี่
เป็นลักษณะนี้นะครับ ใช้กล้องมือถือเราเนี่ยส่องผ่านช่องตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ใช่
ว่ามันจะเป็นยังไง หันด้านที่เป็นกระดาษทะลุนะครับ มาทางกล้อง นี่นะครับ เราก็อาจจะทำท่าเหมือนต่อยกระดาษให้มันทะลุก็ได้นะครับผม เราก็ถ่ายผ่านตรงนี้เลย แล้วก็สำหรับไอเดียที่ 5 ของเรานะครับ เราจะใช้ชิงช้าไม่ใช่นะครับ เราจะใช้แผ่นซีดีนะครับผมในการถ่ายรูป แผ่นซีดีของเราเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ช่องตรงนี้แหละครับให้เป็นประโยชน์ มันจะเป็นแบบใสๆแล้วก็เป็นสีเดียวกับหน้าแผ่นซีดีนะครับ เราก็จะใช้มือถือเราเนี่ยถ่ายรูปผ่านช่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 ไอเดียในการถ่ายรูปของเราในวันนี้นะครับ กับอุปกรณ์ที่หาจากห้องครัวจากที่ทำงานง่ายๆในบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับ เราก็ใช้มือถือในการถ่าย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ กับช่องอะไรตอนละ
ใช่แล้วครับ Wolf
Wolf X
X Studio ดู slow motion นะฮะ <laughs> ยังจำท่าไม่ค่อยได้นะครับ และคลิปหน้าพวกเราจะนำเสนอไอเดียในการถ่ายรูปแบบไหนเนี่ยก็อย่าลืมรอชมนะครับผม สำหรับวันนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย